สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ และวันนี้ผมมาพร้อมกับ All-New NISSAN SERENA e-POWER ทางเลือกใหม่สำหรับครอบครัวที่มองหารถ เอ็ม พี วี ที่ให้ทั้งสมรรถนะ ความประหยัด ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในคันเดียวกัน ไม่เพียงการออกแบบภายนอกและภายในใหม่นะครับ แต่ Serena e-POWER ยังมาพร้อมเทคโนโลยีเพื่อการขับขี่ และความปลอดภัยล่าสุดจากนิสสัน ด้านหน้าออกแบบด้วยแนวคิดแบบ V-Motion Generation ใหม่นะครับ ที่รวมเอากระจังหน้าและไฟหน้าเป็นหนึ่งเดียวกัน เพิ่มความโดดเด่นและให้เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ออกแบบให้กลมกลืนกับดีไซน์โดยรวมของรถทั้งคัน แต่มาครบทุกฟังก์ชันเพื่อความปลอดภัยในขณะขับขี่ เช่นเดียวกับไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี พร้อมดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร สำหรับประตูสไลด์อัตโนมัติใน Serena e-POWER นะครับ เรายังคำนึงถึงความสะดวกสบายสูงสุดของผู้ใช้งานด้วยฟังก์ชัน Hand Free ที่สามารถเปิดและปิดประตูสไลด์ทั้งด้านซ้ายและขวาได้อย่างสะดวก แม้ว่ากำลังถือสัมภาระอยู่นะครับ เพียงแค่พกกุญแจรีโมทไว้กับตัวนะครับ สำหรับความอเนกประสงค์ของ Nissan Serena e-POWER นะครับ เรายังมีฝาท้ายแบบ Dual Back Door ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Nissan Serena ทุกรุ่นนะครับ จากปกติรถ เอ็ม พี วี นะครับ เวลาเปิดฝาท้ายต้องเผื่อพื้นที่ท้ายรถพอสมควร ถึงจะหยิบสัมภาระจากท้ายรถได้ หรือแม้กระทั่งปัญหาที่เราจะเจอก็คือสัมภาระอาจมีการร่วงหล่นระหว่างเปิดฝาท้ายนะครับ แต่สำหรับ Dual Back Door เรามีฝาท้ายขนาดเล็ก ซึ่งออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัดเป็นพิเศษนะครับทำให้ไม่กินพื้นที่ท้ายรถเวลาใช้งานนะครับ ผมก็สามารถเปิดเพื่อหยิบสัมภาระหรือว่าพับเบาะจากท้ายรถได้ โดยไม่คำนึงถึงพื้นที่จอดรถท้ายรถครับ สำหรับล้อของรถรุ่นนี้นะครับ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้ว สีทูโทน ปัดเงา ที่ช่วยให้ดูทันสมัยขึ้น ครับสำหรับบรรยากาศภายในห้องโดยสารเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเพิ่มความสุขในการเดินทางนะครับ และภายในของ Serena e-POWER เราได้ออกแบบภายในใหม่หมดนะครับ โดยเน้นที่วัสดุตกแต่งที่มีคุณภาพสูงในทุกรายละเอียดนะครับ รวมถึงบรรยากาศโดยรอบที่ดูผ่อนคลายแต่ดูล้ำสมัยครับ สำหรับข้อมูลการขับขี่ของผู้ขับนะครับ ถูกแสดงบนหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้ว และยังสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ สอง สไตล์ตามความต้องการของผู้ขับครับ สำหรับหน้าจอระบบความบันเทิงนะครับ ก็เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นเดียวกัน ซึ่งรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบปรับอากาศใน Serena e-POWER ใหม่ เป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยก สาม โซน ควบคุมผ่านทางหน้าจอแบบสัมผัส นอกจากนี้ยังมีระบบฟอกอากาศแบบ Plasma Cluster ซึ่งจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในห้องโดยสาร เพื่ออากาศที่บริสุทธิ์ตลอดการเดินทางครับ และเพื่อสัมผัสใหม่แห่งการขับขี่ที่ทันสมัย บอกลาคันเกียร์แบบเดิมๆ ด้วยการกดปุ่มที่อยู่ใกล้มือผู้ขับ ใช้งานง่ายกว่าที่เคย และยังช่วยลดขนาดคอนโซลกลาง ทำให้เพิ่มพื้นที่วางขา หรือจะลุกสลับที่ไปมาระหว่างคนข้างๆ ก็ทำได้สะดวกครับ สำหรับการออกแบบภายในห้องโดยสารใหม่ ยังมาพร้อมกับช่องเก็บของและที่วางแก้วที่มากขึ้นด้วยครับ Serena e-POWER ใหม่ยังมาพร้อมกระจกมองหลังแบบ Intelligent Rearview Mirror หรือกระจกมองหลังอัจฉริยะ ซึ่งช่วยให้ผู้ขับมองเห็นด้านหลังตลอดเวลาแม้ว่าจะมีผู้โดยสารหรือสัมภาระเต็มคันก็ตาม ครับสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่งใน Serena e-Power นะครับยังได้รับความสบายสูงสุดจากเบาะนั่งทุกตำแหน่งที่ปรับแยกได้อย่างอิสระนะครับยกตัวอย่างเบาะนั่งแถวที่สองนะครับเราออกแบบให้เป็นแบบ Exclusive Captain Seat นะครับซึ่งสามารถปรับชิดหรือว่าแยกกันได้เพื่อความเป็นส่วนตัวและเพิ่มพื้นที่ทางเดินในรถนะครับนอกจากนี้ยังปรับเลื่อนไปข้างหลังเพื่อพื้นที่วางขาที่กว้างขวางเป็นพิเศษและยังมีม่านบังแดดในกรณีที่ต้องการความเป็นส่วนตัวด้วยครับ ครับมาที่เบาะนั่งแถวที่สามนะครับซึ่งออกแบบให้มีความกว้างขวางนะครับรองรับผู้โดยสารได้มากถึงสามที่นั่งนะครับพร้อมพื้นที่เหนือศีรษะและพื้นที่วางขาที่มากเพียงพอนะครับนอกจากนี้ยังปรับแยกได้อย่างอิสระนะครับทั้งพนักพิงหรือว่าระยะเลื่อนของเบาะนะครับสำหรับกรณีที่ต้องการพื้นที่วางขามากเป็นพิเศษครับครับในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield นะครับ Nissan Serena e-Power เราได้ติดตั้งระบบความปลอดภัยรอบคันนะครับสำหรับการขับขี่ในทุกสถานการณ์นะครับโดยประกอบไปด้วยกล้องรอบคันที่มีอยู่ทั้งหมด หก ตำแหน่งนะครับเรดาร์เซ็นเซอร์อีก สาม ตำแหน่งรวมถึงเซ็นเซอร์ที่กันชนหน้าและหลังรวมทั้งหมด แปด จุดนะครับทั้งหมดนี้จะช่วยกันทำงานในสถานการณ์ที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นในกรณีผู้ขับออกนอกช่องทางโดยไม่ตั้งใจนะครับระบบจะมีการควบคุมพวงมาลัยให้ดึงกลับเข้ามาอยู่ในเลนเดิมโดยอัตโนมัตินะครับหรือที่สำคัญคือระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะนะครับซึ่งรถคันนี้สามารถตรวจจับรถคันที่สองต่อจากคันหน้าได้นะครับทำให้ผู้ขับสามารถตัดสินใจเบรกหรือหลบเลี่ยงจากสถานการณ์ข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วครับครับมาถึงหัวใจสำคัญของรถยนต์คันนี้นะครับซึ่งก็คือเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนที่เราเรียกว่า e-power นะครับสำหรับ Nissan Serena e-Power เป็นระบบที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าชุดนี้ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับและแรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรตั้งแต่ออกตัวนะครับโดยทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมาสำหรับระบบ e-power โดยเฉพาะนะครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยให้กำลังสูงมีการชาร์จไฟที่รวดเร็วประหยัดเชื้อเพลิงดีเยี่ยมเสียงการทำงานที่เบากว่าเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นคาดหวังได้นะครับถึงการขับขี่ที่สนุกสนานประหยัดเชื้อเพลิงและเสียงการทำงานที่เงียบของ Nissan Serena e-Power ครับครับและสิ่งที่มาคู่กับระบบ e-power นะครับคือคันเร่งแบบที่เราเรียกว่า e-pedal step นะครับซึ่งเป็นการเพิ่มและลดความเร็วได้ด้วยแป้นคันเร่งอย่างเดียวนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของระบบ e-power ช่วยให้ผู้ขับเนี่ยนะครับไม่ต้องสลับเท้าไปมาระหว่างคันเร่งและเบรกนะครับเวลาขับขี่ในเมืองรวมถึงช่วยชะลอความเร็วเวลาขึ้นและลงทางชันได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยครับท่านที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ All New Nissan Serena e-Power สามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ nissan dot co dot th หรือลงทะเบียนความสนใจได้ที่แอปพลิเคชัน My NissanThailand ครับ